ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเรียนในใบงานหน้าที่สองเป็นการนับจำนวนแล้วก็ฝึกเขียนนะคะ ให้นักเรียนดูตรงที่เป็นตารางก่อน เขาบอกว่าให้นักเรียนทำอะไร ให้นักเรียนเนี่ยทำปฏิทินเขียนวันที่ของเดือนธันวาคมปีสองห้าหกสี่ใช่ไหมคะ ลงในตารางด้านล่าง แล้วก็ระบายสี ตรงตารางที่ครูนำขึ้นมาให้ด้านซ้ายมือเนี่ยนะคะ เป็นตารางเป็นปฏิทินเดือนธันวาคม ส่วนที่หนูต้องทำก็คือหนูให้หนูดูนะคะว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยมันมีวันอะไร แล้วก็ให้หนูใส่ตัวเลขวันที่ลงไปในตาราง อย่างเช่น ตารางที่ครูขึ้นเนี่ยมันจะเป็นตารางของวันทั้งเจ็ดใช่ไหมคะ ช่องสีเหลืองนี่คือวันอะไรคะนักเรียน
วันจันทร์ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ช่องสีเหลืองนะคะคือวันจันทร์ ในเดือนธันวาคมเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยเริ่มวันไหน ใครสามารถดูปฏิทินฝั่งซ้ายได้
วันพุธค่ะครู
ใช่นะคะ วันที่หนึ่งของเดือนธันวาคมนะคะ เริ่มวันพุธใช่ไหมคะ นี่ที่ครูชี้เลขหนึ่งตรงนี้ ดังนั้นหนูต้องเอาเลขหนึ่งไปใส่ตรงช่องซิงชี ซิงชีอะไร
ค่ะ
ซิงชีซานใช่ค่ะ ให้เขียนเป็นตัวเลขแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆอย่างนี้เลยเลขหนึ่ง เดี๋ยวครูทำตัวอย่างให้สักสองสามวันนะคะ ต่อไปวันที่สองคือวัน วันที่สองคือ
พฤหัสครับ
อ่า
พฤหัสค่ะ
ใช่ค่ะหนูก็ใส่คะ
คุณครูคะ คุณครูเขียนเลขหนึ่งแบบไหนคะ
เลขหนึ่งแบบเลขอาราบิกเนี่ยค่ะ นี่คือเลขหนึ่ง ต่อไปวันที่สองนะคะ วันที่สองของเดือนธันวาคมตรงกับวันพฤหัสซิงชีซื่อใช่ไหม
ครูแป้ง
ซิงชี สวัสดีค่ะ ซิงชีซื่อหนูก็ใส่ตรงนี้เลย ถัดมาเลย นี่หนูก็ใส่ไล่มาจนให้ครบนะคะว่าวันว่าเดือนธันวาคมเนี่ยมีทั้งหมดกี่วัน
ค่ะ
พอทำได้ไหมคะหน้านี้
ครูครับ
ได้ค่ะ
อ่ะถ้าทำได้ทำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกัน ตอนนี้ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ เพื่อนๆเขากำลังทำใบงานหน้าที่สอง ให้เขียนวันที่ของเดือนธันวาคมนะคะ ลงในตารางด้านล่าง โอเคนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าในหนึ่งเดือนธันวาคมนี้นะคะ มีวันที่ทั้งหมดกี่วัน ถ้าใครสังเกตเนี่ยนักเรียนดูฝั่งซ้ายปุ๊บคำตอบก็อยู่ในตารางนี้หมดเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันที่หนึ่งเนาะวันที่หนึ่งก็คือวันพุธใช่ไหมคะ เริ่มวันพุธแล้วก็วันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้
ลืมเขียน
อ่ะ
มาก็ง่ายแล้วนะ
ครูอาจจะเขียนไม่สวยนักเรียนเพราะว่าครูไม่มีเมาส์ครูไม่มีปากกาเขียนในคอม นะคะ
ดูออก
เป็นดู ให้อภัยครูด้วยนะคะ ปากกาปากกาครูหายที่ที่เขียนอันนั้นเนาะ ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะนักเรียนลองอ่านโจทย์ข้อด้านล่างดู อ่ะโอเคสามสิบเอ็ดวันนะคะก็จะเป็นวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดนะ
เรื่องเขียน
อ่ะต่อไปนะคะด้านล่างเขาบอกว่าอะไรให้ทำอะไรให้นักเรียนลองนับจำนวนวันต่างๆในเดือนนี้แล้วก็เขียนจำนวนเลขลงไปนะคะนับจำนวนวันต่างๆในเดือนนี้นะคะ อย่างเช่นวันจันทร์มีทั้งหมดกี่วัน มีสี่วันก็ใส่เลขสี่ลงไป หนึ่ง
ครูคะเสร็จแล้วครับ
ฮะเสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าทำข้างบนได้แป๊บเดียวนะคะ
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
ครูจะใบ้ให้ว่าคำตอบเนี่ยจะมีแค่เลข จะมีแค่เลขอะไรจะมีแค่เลขสี่กับเลขห้า
แล้วค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ จะมีแค่เลขสี่กับเลขห้านะคะ แต่ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป นักเรียนดูใบงานที่สามก่อน ใบงานหน้าที่สาม ใบงานหน้าที่สาม
ดูแล้วครับ
ที่มันเป็นก้อนเมฆนะคะ ตรงนั้นน่ะ มันบอกว่าจินเทียนชื่อนะคะจินเทียนชื่อ เดี๋ยวครูเปิดด้วยดีกว่า อ่า ใบงานนี้ ตรงนี้นะคะที่เป็นก้อนเมฆเนี่ย เขาบอกว่าจินเทียนชื่อ วันนี้คือวันอะไร วันเนี้ยที่เรากำลังเรียนอยู่ตอนนี้คือวันอะไร
ระบายสี
วันอะไรเอ่ย ซิงชีอะไรคะ
อันค่ะ
ซิงชีซังครับซิงชีซังครับ
อ่า ใช่ หนูก็เขียนคำตอบลงไปเลยว่า ซิงชีซัน นะคะ今天是星期三วันนี้คือวัน พุธนะคะ ภาษาไทยด้านล่างก็เขียนด้วยว่า วันพุธในลุงนะคะ หนูไปเขียนภาษาจีนเอง
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
หน้าต่อไป
หน้าหน้าต่อไปหน้าที่สี่เดี๋ยวเรียนสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยววันนี้เราทำการทบทวนวันทั้งเจ็ดก่อน อ่ะ โอเค ดังนั้นหน้านี้นะคะ เดี๋ยวหนูไปทำเองต่อเป็นการบ้านแล้วกันนะคะ ตรงที่เป็นสายรุ้งอย่าลืมเขียนภาษาจีนมานะคะ ไม่เขียนภาษาไทยนะ แล้วก็ระบายสีตามวันเลย อ่ะ โอเค วันนี้ใบงาน ใบงานสามหน้านี้นะคะ มีแค่นี้ เดี๋ยวจะกลับไปที่ PowerPoint ต่อ อ่ะ คราวนี้นะคะ ครูจะให้หนูเนี่ยทบทวนก็คือครูจะให้คำเป็นภาษาไทยมา แล้วก็ให้หนูเนี่ยช่วยพูดเป็นภาษาจีน อย่างเช่น วันอาทิตย์เราจะพูดว่าอะไรเอ่ย
ชีเทียนค่ะ
เอาเก่งมากค่ะ ซิงชีเทียนนะคะ และถ้าวันจันทร์ล่ะ
ซีชี
อืม ซิงชีอี อันนี้ช่วยกันตอบได้ ใครตอบได้ตอบมาเลยค่ะ แย่งกันตอบได้เลยนะคะ ซิงชีอี เห็นไหม สองตัวข้างหน้าจะเหมือนกัน แต่ข้างหลังจะไม่เหมือนกันนะคะ ต้องจำให้ถูกนะ ต่อไปอ่ะ วันอังคาร วันอังคาร
ซิงซีเออร์ครับ
ซิง ซิงชีเออร์ เก่งมากนะคะ เห็นไหม เออร์ มีสองขีดนะคะ ต่อไปวันพุธ
ซิงซีซันครับ
อีสาน
ซิงชีซาน โอเค มีสามขีดนะคะ ต่อไปวันพฤหัสบดี กับวันศุกร์
ซิงชีสื่อ
ซิงชี
ซิงชี เอาใหม่ เอาใหม่ ซิงชีอะไรคะ
ซิง
ซิงชีซื่อนะคะ
ซิงชีซื่อครับซิงชีซื่อ
ซื่อนะคะ โอเค 很好ต่อไปวันศุกร์
ซี
ซิงชี
ซิงชี
อ่า ซิงชีอู โอเค เห็นไหมคะ อืม ต่อไปวันเสาร์ ซิงชีอะไร
ซิงชีเลี่ยว
ชีค่ะ
ซิงชีลิ่วซิงชีเทียนครับ
วันเสาร์ วันเสาร์ วันเสาร์
ซิง
ชีเลี้ยว
ซิงชีลิ่ว
อ่า ซิงชีเลี่ยวนะคะ
ชี เลี่ยว
โอเค เลี่ยว อ่ะ ต่อไปอันนี้ให้คราวนี้มีแต่ภาษาจีน อ่า มาดูซิว่านักเรียนจะใส่ตรงเนี้ยถูกไหมว่ามันคือวันอะไรที่มันหายไปตรงเนี้ย ด้านหน้าคือซิง
ซิง
เดี๋ยวก่อน อุ้ย เก่งมากเลย <laughs> ยังยังไม่ทันอธิบายเลย ด้านหน้าเป็นซิงชีอะไรไม่รู้ ด้านหลังก็เป็นซิงชีอะไรไม่รู้ และตรงกลางคิดว่าน่าจะเป็นอะไร วันอะไร
ชีซัน
ค่ะ
คือข้อที่สามครับครูข้อที่สามครับครูข้อที่สามบนครับครู
เออเออครูจะบอกว่านักเรียนสามารถวงกลมคำตอบที่ถูกต้องได้นะคะ ในหน้าจอโทรศัพท์เรา นักเรียนวงกลมได้เลย หรือขีดก็ได้กากบาทก็ได้
ค่ะ
อ่ะ มีคนตอบมาแล้วหนึ่งคน เดี๋ยวครูเฉลย อ่ะปันดาก็ตอบมานะคะ ใครที่กากบาทหรือขีดหน้าจอมาเนี่ยมันจะขึ้นมาเลย เอออ่ะพอก่อน ตอนนี้คือขีดแล้วก็ทับกันหมดละนะคะ เดี๋ยวมีข้อต่อไป เดี๋ยวใจเย็นๆ คราวนี้นะครูจะดูว่าใครขีดเร็วที่สุดคือคนที่ชนะ คือเมื่อกี้ยังไม่ทันตั้งตัว ใช่ไหม อ่า คำตอบในข้อนี้ก็คือ ที่เพื่อนกากบาทนั่นแหละถูกต้องนะคะ ด้านหน้าตรงนี้คือซิงชีเออร์วันอังคาร ข้างหลังเป็นซิงชีซื่อวันพฤหัส แปลว่าระหว่างวันอังคารกับวันพฤหัสก็คือวันพุธใช่ไหมคะ คือซิงชีซันถูกต้องนะคะ อ่ะข้อนี้ไม่นับแล้วกันเนาะ ต่อไป นี่ซิงชีซัน อ่ะต่อไปข้อต่อไปอ่ะเร็วๆใครตอบได้กากบาทเลย ครูเห็นคนแรกคือปานดาวนะคะ ปานดาว อ่า ปาน นักเรียนพอก่อน เมาหัว ในช่องว่างนี้เป็นวันอะไรนะคะ ดูข้างหลังมันก่อน ข้างหลังคือซิงชีเออร์วันอังคาร แล้วก็ถัดไปคือซิงชีซันวันพุธ แปลว่าก่อนวันอังคารก็คือวันจันทร์ใช่ไหม
โอ้ซี
ซิงชี
ซิงซีอีครับ
ค่ะเก่งมาก โอ้โห ใครที่ตอบก่อนนี่คือสุดยอดนะคะ แปลว่าอ่านทัน คำตอบคือซิงชีอี โอเค อ่ะข้อต่อไป ไปอย่างรวดเร็ว อาทิตยาคนแรก
เยอะจัง โอ้โห
<laughs> เออ อ่ะ
เนี่ย
เอาให้สบายใจ
คนต่อไป มา คนต่อไปนะคะ เราเรียนพอก่อนลูก คนต่อไปนะคะ ก็คืออาทิตยาเนาะ คำตอบที่ถูกต้อง ถูกไหมเมื่อกี้ที่หนูกาหรือว่าหนูดูตามๆกัน
เออ
<laughs> อ่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือ ซิงชีเออร์ ถูกต้องนะคะ เพราะว่ามันบอกว่า ซิงชีเทียนใช่ไหมวันอาทิตย์ แล้วก็ไล่มาเป็นซิงชีอีวันจันทร์
อา
แล้วก็ถัดจากวันจันทร์ก็คือซิงชี
จารย์
เออร์นะคะ อ่ะ ข้อสุดท้าย
อุ้ย
มีคำตอบสองข้อ หนูต้องเติมสองข้อ
ใช่สิโอ้โอ้มันก็ไม่รู้
นักเรียนนักเรียน
โอ้ย
นักเรียนกาเละแล้วอ่ะ เอาใหม่ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกใจเย็นๆเอาเป็นว่าข้อนี้ให้อ่านดีกว่า
ใจเย็น
ข้อนี้ให้อ่านดีกว่า ถัดจากช่องแรก ข้อนี้คือซิงชีซันใช่ไหมคะ แปลว่าถัดจากซิงชีซันคือวันอะไร
ค่ะ
ให้พูดเป็นภาษาจีน
อืม จี
星期四
ๆ是是二ค่ะ
เออครับ
ไม่ใช่
ถัดจากซัน ถัดจากซัน
ชื่อครับ
ซันคือสาม
ซิงซีซื่อครับ
เป็นซีดู
อ่าใช่ เอา เอาช่องนี้ก่อน เอาช่องนี้ก่อน ถัดจากซิงชีซันก็คือซิงชี
ซื่อครับซื่อ
ซื่ออ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวคราวนี้มาฝึกพูดดีกว่านะ ซิงชีซื่อ ต่อไปถัดจากซิงชีซื่อคืออะไร
ซิงซีอูครับ
星
ซิงชีอูค่ะ
อู
เก่งมาก นี่หน้าจอมันบังเนาะ นี่ตรงนี้ ต่อไปนะคะ โอ้ยยังมีอยู่อ่ะ
โอ้ย
อันนี้